เกิดเป็นไทยจะต้องไว้ลาย ดังมวยไทยดังไปสุดกู ลุมพินีเกลือไก่ชาวไทยย่อมรู้ วันเสาร์มวยคู่มาดูมวยดี ทางทีวีศึกลุมพินีเกลือไกร บนเวทีนั้นมีความมัน วิทหารมั่นใจเชื่อได้เสียงเชียร์โอ้โห คนดูมีความสะใจ ช่องห้าเขาถ่ายเอาใจเพื่อแฟนทีวี เขาคัดมวยดีศึกลุมพินีเกริกไกร เขาคัดมวยดีศึกลุมพินีเกริกไกร
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ศึกมวยไทยลุมพินีเกริกไกรครับ เป็นประจำทุกค่ำคืนวันเสาร์ครับ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ
ก็มาโนดาแขกของแหลมทองการแพทย์แล้วก็อย่าลืมว่าแรงเยอะแรงใจไม่มีวันหมดบุญพิธีคู่เอกยกสองเชิญเลยครับ ท่านผู้ชมครับปาดเลยครับ
มาติดตามชมคู่ต่อไปนะครับ ลีโอเซ็งบ็อกซิ่งนะครับมาไอ้หนูจากประเทศฝรั่งเศสนะครับวันนี้มาเจอกับชิโร่เก้าสิบหกปีนัง จากประเทศญี่ปุ่นเป็นมวยต่างชาตินะครับ
ครับผม
ก็ติดตามชมกันนะครับโดยประวัติคุณเดชาไปสืบมาถึงฝรั่งเศสเลยเป็นไง
ครับผม <laughs> นะครับฝ่ายแดงก็คือแรกของลีโอเซ็งบ็อกซิ่งนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรก็อายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นนะครับเป็น ภูมิลำเนาเนี่ยนะฮะเกิดที่ทางด้านจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับที่อำเภอสะพานใหญ่นี่เองนะฮะ คุณพ่อก็คือมิสเตอร์ริโอนะฮะเอ่อของพ่อเอ่อคุณแม่ครับคุณพ่อเซ้งนะฮะคุณแม่เจนนี่ เริ่มฝึกมวยครั้งแรกนี่อายุเพียงแค่สิบเอ็ดปีเท่านั้นนะครับ หัวหน้าคณะก็คือคุณประเทืองเซ็งบ็อกซิ่งนะครับผลงานการชกห้าสิบเจ็ดครั้งชนะสี่สิบสี่แพ้สิบสามนะครับ ครั้งที่สุดท้ายนั้นเป็นฝ่ายชนะน็อกฮายาโตะฮิเกดะนะครับในยกที่สี่เป็นนักมวยญี่ปุ่นเช่นกันนะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็คือชิโร่เก้าสิบหกปีนังนะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรชื่อจริงก็คือชิโร่มัตสึโมโตะนะครับอายุสิบหกปี ทีนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายเก้าสิบหกปีนังนะครับมีทางด้านของคุณไกรสุวิทย์ศูนย์กีฬาหนองกี่เป็นเทรนเนอร์ดูแลและดูแลการฟิตซ้อมอยู่ เริ่มฝึกมวยครั้งแรกนี้อายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้นนะครับ ผลงานการชกที่สามสิบครั้งชนะยี่สิบแพ้เก้าแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับครั้งสุดท้ายนั้นไปชนะแสนศักดิ์สิทธิ์วารุณีครับที่เวทีมวยลุมพินี กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับกรรมการวิโรจน์โมลานอกครับคนนี้ถึงแม้ว่าอายุอานามจะมากแต่ว่าแคล่วคล่องเหลือเกินครับกรรมการท่านนี้
ครับก็เป็นการออกทีวีครั้งแรกนะครับของกรรมการวิโรจน์โมลานอกทางช่องห้านะครับ ก็ต้องแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะครับ ทางด้านของคุณกิ่งทองหรือคุณวินัยนาคศิลป์นะครับก่อนที่จะไปประเทศญี่ปุ่นพร้อมลูกเขยเขาก็คือวุฒิเดชลูกพระบาทนะครับจะจัดมวยในรายการวันพุธที่เจ็ดตุลาคมนี้นะครับคู่เอกนำรายการมานะครับอร่อยอร่อยครับไก่ย่างหน้าดาวยิม
ครับ
มูตู
ค่ายนี้กำลังแรงครับพี่เป็กกี้ได้รับการสนับสนุนจากดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับ
ครับ มา ครับเจอกับกุมารแท้ลูกพระบาทครับมาและคู่มวยประกอบรายการแน่นเอียดนะครับโดยเฉพาะฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเราป๋ายงแปรยิมช่วงนี้บอกว่าถ้าคุณแน่อย่าแพ้ปอปอ
<laughs> เอาละครับฝาติดตามครับบนเวที มวยคู่นี้ครับเป็นมวยต่างชาตินะครับแต่ว่าฝึกที่ฝึกฝนมวยไทยนี่มานานหลายปีเหมือนกันหมดยกที่หนึ่งครับ
บนเวทีเลยครับ
มาชมกันต่อนะครับนี่คือคู่มวยต่างชาตินะครับในสไตล์แบบมวยไทย รีโอจากฝรั่งเศสนะครับ ก็มาอยู่เมืองไทยนานนะครับคุณพ่อเซ้ง มาเขาเปิดรีสอร์ทอยู่ประจวบคีรีขันธ์
อือหือ
มาแถวปากน้ำปานนะครับน่าสนใจมาก ส่วนชิโร่นี่ มาก็มาช่วยเกตีที่เด็ดเก้าเก้าครับ ปั้นซาลาเปากับขนมจีบ อยู่ที่ตลาดปีนัง อ่า
กับพวกปีนัง
เก้าสิบหกปีนังอ่าใช่
<laughs>
ตลาดข้าวปีนังใช่แหมขออภัยนะครับ แหมเคยมาดูต่อยครั้งหนึ่งครับเสาบ่ายนะครับเป็นมวยบูสู้ดีนะครับ
ฮะ
สำหรับชิโร่ อ่าชื่อดีนะครับ นี่นะครับเทนญี่ปุ่น มาหน้าใสๆเทนญี่ปุ่นถ้าซุปเปอร์บอลของเรานี่เทนเกาหลี
<laughs>
อ่าช่วงนี้ไปงานไหลเรือไฟมา ได้ข่าวว่าไปไหว้พระธาตุพนมมาหรือเปล่า
ครับผม
อ่าไปขออะไรมาบ้าง
ก็
บอกจะจะตามเสียตังค์ไปเร็วๆนี้
ก็
ก็
ดูดูอยู่ครับพี่เป๊กกี้ครับ
<laughs> อ๋อยังดูดูอยู่นะครับเอาละครับดูดูอยู่นะครับพรุ่งนี้ไปดูได้นะครับถ้ารับสมัครนางสาวไทยเป็นวันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ไปได้
ถ้าไปกับพี่เป๊กกี้ผมไปด้วยครับ
ครับ
ครับมาเอาละครับศึกเพชรยินดีครับคุณเดชา
อ่า ครับผมก็ในวันศุกร์ที่เก้าตุลาคมนี้ครับค่าดูเนี่ยนะฮะหลายๆคนถามมาว่าวันน้องโบ๊ทจัดงานทั้งทีเนี่ยค่าดูเท่าไหร่
ครับพี่แบนก็ตอนแรกจริงๆมวยอย่างเงี้ยนะครับสองร้อยสามสิบบาทก็น่าจะวางได้สบายเลยแต่ว่าน้องโบ๊ทบอกว่าเป็นวันเกิดของน้องโบ๊ทก็เลยอยากจะมอบของขวัญให้แฟนหมัดมวยครับ
ฮะ
ก็เลยจะเก็บเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
ครับผม
จัดดีขนาดนี้ ยังสร้างความประทับใจให้แฟนๆอีกสองร้อยบาท
ครับผม
โอ้โหถ้าอยู่ที่บ้านแล้วไม่มาดูไม่ได้แล้วนะครับคู่มวยแบบนี้นะครับแต่ละคู่นี่ มาชิงเงินรางวัลพิเศษกันเป็นล้านเป็นล้านนะครับอ่าโดยเฉพาะ อ่าเพชรสกลเอฟเอกรุ๊ปของเสี่ยต๋อง รับประกันสู้แน่กับมนดำสวีรพลกับเสี่ยหมูภูเก็ต
ครับ
พูดง่ายขนเงินมากองรวมกันเนี่ยโอ้โหเต็มที่เลยคู่นี้
ครับ
เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้านี่สุดยอดมวยฝีมือเลยทีเดียวครับกับแสงไพวันทีเด็ดเก้าเก้าแล้วก็ปห้าเอ็กซินอนยิมจอมฝีมืออีกรายครับกับฝนหลวงสิทธิ์บุญมีมาพูดมาอย่างนี้แน่นเอียดแล้วนะครับอย่าลืมติดตามชมครับเก้าตุลาคมนี้ครับ เอาละครับกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับรีโอกับชิโร่คู่มวยต่างชาติแต่ชกในสไตล์มวยไทยนะครับก็เราประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับคุณกิ่งทองนี่วันพุธที่เจ็ดตุลาคมนะครับก่อนที่จะไปญี่ปุ่นกับวุฒิเดชนุพบาทก็อย่าลืมนะครับรายการเชนเมืองชนคนมีเพื่อนนะครับจัดในวันอังคารที่หกตุลาคมนี้นะครับที่ลุมพินีผู้เอกนำรายการครับเจนลบศักดิ์หอมศิลป์ของผอ.ตุ้มเขาหรือเจโลนะครับเจ้าเจโลเจอกับอนันตชัยเกียรติพัชรพันธ์มาสดเหลือหลายชนะเพชรทักษิณมา
ครับ
และมียอดฉัตรแฟร์เทคกับกัปตันเคนนฤทัยเขาบอกกัปตันเคนนี่ไปชนะน็อกฟ้าสถานกอสะเปาทอง ยกสามที่ภูเก็ตแต่ก่อนนี้จะชนะน็อกนี่เขาเรียกว่าหมัดธรรมกงนะ
ครับ ครับ
กำลังจะแพ้แล้วนะมา
พลิกกลับมาชนะได้ครับพี่เป๊กกี้
น่าสนใจเออเที่ยวนี้กัปตันเคนกับยอดฉัตรครับแล้วก็สิทธิชัยสิทธิคุเยี่ยมเปลี่ยนเป็นสิทธิ์สองพี่น้องของมิสเตอร์ทิม
ครับ
มามิสเตอร์ทิมบอกไปสามแสนไป
อือหือ
เอา
เปลี่ยนสีเสื้อเป็นสิทธิ์สองพี่น้อง
ครับ
มาเจอกับอัจชัยลองบิดการ์เด้นนะครับก็สามคู่เด็ดครับ ที่เจเชนจัดให้แฟนๆได้ชม ลุมพินีอังคารที่หกตุลาคมนี้ครับ
ครับผมบนเวทีในขณะนี้ครับอยู่ในช่วงของยกที่สามครับทางด้านของลีโอนะเดินเข้าหาครับอาศัยความใหญ่เดินบทเดินเบียด นี่ครับฝึกมวยไทยมานี่ก็เรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับชาวต่างชาติหันมาฝึกมวยไทย พี่ชายก็อันชวนนะครับชกอยู่เป็นประจำครับที่เวทีมวยลุมพินี
มา
วันนี้ก็มาเป็นพี่เลี้ยงอยู่ที่มุมด้วย
ครับมาฝีมือดีหน้าตาดีนะครับลีโอเนี่ยยังเด็กนะครับหน้าตาน่ารักนะครับ
จ้า
และอันทวนนี่ก็หน้าตาดีนะครับอันทวนเนี่ย
สิบหกปีเท่านั้นเองครับสำหรับด้านของลีโอครับน้องชายของอัญชวน
ครับ ครับ อืมน่าคุณพ่อเปิดรีสอร์ทอยู่นะครับที่ประจวบคีรีขันธ์ ชอบมวยไทยนะครับ
ครับขณะนี้
ส่วนชิโร่ก็อยู่กับคุณตีเก้าสิบหกปีนังครับ
ไปวิธี
นี่เป็นชาวญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ
ครับ
พูดไทยไม่ได้นะครับ
ชื่นชอบในเรื่องราวของศิลปะมวยไทยนะครับมาฝึกมวยกับทางด้านของ คุณตีเก้าสิบหกปีนางคุณไกรชีวิตบอกว่าหมายเด็กคนนี้ตั้งใจเหลือเกินครับมีความตั้งใจในการฝึกฝนวันนี้ได้เจอของแข็งนะครับเจอกับลีโอนี่ถือว่าถูกคู่เลย
เอาเลยครับมานี่ครับขึ้นเข่าเลย แม่เหมือนกับรับทราบข่าวจากลุมพินีที่เขาติดประกาศไว้ครับลีโอจับเข่าในตีเลยโอ้โห
สวยงามนะครับถ้าไม่มองหน้านึกว่านักมวยไทยแท้ๆครับ
อ่า ครับมาลูกครึ่งนะครับนักมวยไทยลูกครึ่ง มาลูกครึ่งแมนยูเอ้าแทง มาตอนนี้โดนนำแล้วเอ้า ลีโอเซ็ง boxing เดินขยับเข้าไป ขวางหน้ามาหมดยกที่สามพอดีครับ เอาละครับมาติดตามชมกันต่อครับยกที่สี่นะครับ มาก็ย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับบรรดาสื่อมวลชนนะครับก็งานนี้กับรายการศึกป้องกันแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี แล้วก็มวยไทยมาราธอนวีโก้สมาร์ทมหกรรมสินค้า ซี พี เอฟ ครับที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับที่เวทีมวยชั่วคราวสนามฟุตบอลสวนสาธารณะเทศบาลเมืองกระบี่นะครับแต่จะแถลงข่าวกันในวันที่ หก ตุลาคมเป็นไงครับ
ครับผมสำหรับรายละเอียดการแถลงข่าวนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับเข้าร่วมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันอังคารที่หกตุลาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาณห้องนพรัตน์โรงแรมมาริไทม์พาร์คแอนด์สปารีสอร์ทที่จังหวัดกระบี่ครับ
ครับก็ไปกันได้นะครับคุณเดชาจองตั๋วไปได้เลยนะครับ <laughs> แม่กระบี่สวยมากนะครับทะเลสวยมากนะครับ
ครับผม
ครับผมอ่ะบนเวทีในขณะนี้ครับท่านผู้ชมครับก็มาถึงในช่วงของยกที่สี่กันแล้วนะครับจะสังเกตนะครับว่ามวยทั้งคู่นั้นเน้นเข่าในกันซะส่วนใหญ่มาหลังจากที่เวทีมวยลุมพินีครับมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของกติกามวยเข่านี่หันมาจับตีกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคุณเป๊กกี้
มา ครับมาก็ ระยะประชิดแบบหายใจลดต้นคอนะครับ สไตล์เข่าจะกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งที่ลุมพินีนะครับ
ครับผม
มาก็แจ้งๆสำหรับบรรดาผู้ที่ดูมวยนะครับ เพราะว่าอาวุธมวยตอนนี้ก็เน้นกันที่พละกำลังนะครับ โดยเฉพาะลูกปั้มทุ่มพับสับหักนะครับทุ่มพับสับหัก ก็มีรายการมวยนัดดีนะครับนู่นนะครับเอามาต่อยหมัดครับ ศึกเพชรยินดีบวกสอตะกุดทองวันพฤหัสที่ สิบห้า ตุลาคมที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติเทศบาลอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับก็เพิ่งผ่านพ้น พายุกฤษณามา ก็คงจะรอดจากพายุเขาเรียกว่าดีเพรสชั่นลูกใหม่นะครับตอนนี้มาเป็นละลูกละลูกเลยทีเดียวนะครับก็ทีมงานก็ไปจัดมวยนะครับที่จังหวัดชัยภูมิก็จัดมวยดีให้แฟนๆได้ชมกันนะครับถึงสิบหกคู่เลยทีเดียวนะครับงานนี้
โอ้โห เต็มเต็มเลย
ก็ติดตามชมกันครับศึกเพชรยินดีบวกสอตะกุดทองพฤหัสที่ สิบห้า ตุลาคมนัดดีนะครับที่จังหวัดชัยภูมิครับ
ครับผมตอนนี้ครับบนเวทีครับยังเน้นเข่าในกันเหมือนเดิมครับทางด้านของชิโร่เก้าสิบหกปีนัง เดินบทเดินบี้เดินปล้ำอย่างเดียวครับกรรมการพิโรธแยกออก ปรับมือชกไปยังเดินเข้าหา หมายเกมคู่นี้นี่ ทางด้านของลีโอนี่วันนี้มีทีวีจากฝรั่งเศสนะครับมาถ่ายทำเป็นสารคดี มาก็คงจะเอาไปฉายที่บ้านเกิดเมืองนอนครับที่ฝรั่งเศสนั้น จะได้รู้นะครับว่ามาฝึกมวยไทยชกมวยไทยแล้วเป็นยังไงครับ
ครับเอาละครับหมดยกที่สี่ครับ เอาละครับมาติดตามชมกันต่อนะครับ นี่ก็คือคู่มวย ริโอเซ็งบ็อกซิ่งกับชิโร่ เก้าสิบหกปีนังนะครับสำหรับเสาร์หน้าครับคุณเดชาครับ
ครับผมในวันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคมนะครับททบห้าก็จะทำการถ่ายทอดสดให้ชมกันเหมือนเดิมครับสำหรับศึกมวยไทยลุมพินีเกิดไกลคู่เอกนำรายการครับเป็นมวยรอบแรงเยอะแรงใจไม่มีวันหมดนะครับเลิศศิลาชมแพรครัวเจอกับวีรยุทธเล็กหิมาลายิมนะครับโดยเลิศศิลานั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์วีรยุทธเล็กนั้นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์โอ้โหเรียกว่าน่าดูน่าชมเหลือเกินครับสำหรับมวยคู่นี้
ครับก็สัปดาห์หน้านะครับเสาร์หน้า กับการถ่ายทอดสดทางทบห้านะครับก็ย้ำกันอีกทีครับนี่ครับคุณกิ่งทองนี่ก็ต้องจัดรายการนัดดีก่อนไปประเทศญี่ปุ่น ก็กะจะไปในสไตล์ อนุน้อยอะไรโคอิโนะอะไรอ่ะ
เคโงะ
เออเคโกะเนี่ยนะที่ตามหาพ่อนะคุณกิ่งทองก็กะจะไปล่าเงินเย็นที่นั่นเพิ่งค้นพบ เพิ่งค้นพบ ก็จะไปญี่ปุ่นนะครับกับวุฒิเดชนุปบาทก็จัดให้แฟนๆได้ชมกันในวัน พุธ ที่เจ็ดตุลาคมนะครับคู่เอกเป็นไงครับซุปเปอร์บอล
ครับ
โอ้คู่เอกนี่นำเอามูตูไก่ย่างห้าดาวยิมครับมาพบกับกุมารแท้ลูกพระบาทซึ่งพักหลังนี่สดเหลือเกินครับสำหรับกุมารแท้และยังมีคู่รองพงศิริปอสิริพงศ์พบกับเดชฤทธิ์สอธนายงพร้อมด้วยคมเพชรเล็กลูกพระบาทพบกับสายด่วนสิทธิ์อครับผม
อะไรครับก็เป็นรายการดาวรุ่งพระบาทนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณครับสำหรับผู้ให้การสนับสนุนนะครับซุปเปอร์บอลครับแอนเดอร์ซินนี่แผลแตกเมื่อไหร่นี่มอบรางวัลให้ทุกครั้งนะครับเข็มละห้าร้อยบาทแล้วก็เป็นผู้ริเริ่มและส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยทีเดียวก็ก้านคอศอกกลับเข่าลอยยังให้เห็นนะครับมีให้เห็นนะครับแต่ว่าจระเข้ฟาดหางนี่สิบปีหลังนี่ยังไม่ได้แจกนะครับก็รอ
ครับ
อยากแจกเหลือเกิน
อยู่นะครับอยากแจกเหลือเกินนะครับแล้วก็บริษัทนิคอลไทเซลแอนด์เซอร์วิสจำกัดนะครับสุดยอดเครื่องเสียงโฮมซีนีมาเชอร์แมนเชอร์แมนตัวจริงพร้อมด้วยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาตาจอมทองนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแรงเยอะแรงใจไม่มีวันหมดนะครับก็ให้การสนับสนุนมวยรอบแรงเยอะเงินล้านนะครับเราก็ได้นักชกสามรายแล้วนะครับที่เข้าสู่รอบตัดเชือกนะครับก็คือสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าโอโรโนวอเพชรพูนแล้วก็ปานเพชรชอนภัทลุง
ครับผม
ยังเหลืออีกรายหนึ่งก็คนกันอยู่ระหว่างเลิศศิลาวีรยุทธเล็กและก็
อือหือ
พันศักดิ์ลูกบกครับ
พันศักดิ์นะครับมาก็ยังมีโอกาสทั้งสามคนนะครับ ก็เป็นรายละเอียดครับหมดยกสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีอย่างโตโยต้านะครับที่ให้การสนับสนุนสำหรับรายการศึกมวยไทยลุมพินีเกิดไกลครับการวิโรจน์โมลานอครับชูมือให้ลีโอเซ้งบ็อกซิ่งเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
ครับผมนะฮะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับเพราะว่ามีรายการดีๆที่น่าสน